พี่ฉีด
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะอยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอนะคะคือสินะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับน้องโกกิเบอร์รี
สวัสดี่ค่ะ วันนี้อยู่กับแม่ปอแสงทองฟินแลนด์เหมือนกันค่ะช่างแต่งหน้านะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์
เป็นเป็นเป็นเกียรติมากเลยอ่ะ
เป็นเกียรติเหมือนกันค่ะ
ปกติ อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่น้ำกัน
ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วยกันเลย
บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่าต่างคนต่างหน้าที่แล้วก็เบิดแยกย้ายอย่างสินะครับพี่น้องก็ไม่มีแต่วันนี้เรารอซ้อมเนาะ
ค่ะ ค่ะ มามาตอนไหนก็เห็นแม่ปอแบบจัดคิวซ้อมเลี้ยงคิวอหย่างสคริปต์นู่นนี่นั่นแล้วก็ทำมืองานอีนี้แม่ปอก็บ่ว่างเลยเพราะว่าแบบต้องดูแล
อืม ใช่
เสื้อผ้าหน้าผมพี่วีกับพี่แพรวเนาะก็เลยแบบไม่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปด้วยกันเลยนะคะ
ใช่ แล้วอีกอย่างก็คือที่ไม่อยากถ่ายกับโกกิเพราะว่าแม่ปอชอบใครโกกิก็แบบต้องชอบด้วยอะไรประมาณนี้นะ
ก็ชอบ โอ้ยจริงเหรอคะแม่อย่างเช่น
ทำไม
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครูเตย
โอ้ย
แฟนแม่ปอแล้วก็แบบพ่อพ่อพ่อครูเตยแล้ววันนี้เข้ามากันพี่มากวงศิลปินผู้ไทยพี่น้อง
อ๋อ
กำมากน้ำห้าว
แม่หนูบ่ได้มาหนูมาคู่เตยคนเดียวหนูบ่กล้าตั้งใจคู่เตยดอก
เธอเป็นอะไรทำไมเธอพูดขนาดนี้เธอมโนไปแล้ว
เป็น ไม่หนูเป็นหนูเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่นชอบและแบบชื่นชมในศิลปินตัวบุคคลก็คือครูเต้ยค่ะ
อ๋อเหรออืม
ชอบชอบแบบทุกอย่างที่เป็นครูเต้ยเลย
อืม ก็ FC ไงเป็นแฟนคลับอ่าแต่ว่าแม่เป็นแฟนไง
เป็น FC ใช่หนูเป็น อ๋อหนูเป็นแฟนคลับแม่เป็นแฟนหนูติดตามแบบว่าก็ติดตามทุกคนสิละค่ะเหมือนเมื่อก่อนอะติดตามพี่แพรวแบบป๊าดตอนพี่แพรวแบบออกเพลงมาใหม่สิก็ติดตามก็บ่คิดบ่ฝันว่ามือหนึงแสดงว่าแบบร่วมใช้ชีวิตหรือว่าแบบอยู่ในจุดนี้กับกับเพิ่นจังซี่ไหมคะก็เกินฝันนี่กันได้ไหมอะ
อืม ใช่ อืม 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 แล้วก็แม่ก็ไม่คิดว่าแม่จะได้ร่วมใช้ชีวิตกับครูเต้ยเหมือนกัน
อ๋อถึงฝั่งฝันแล้วใช่ไหมคะแม่คลิปนี้มีสาระไหมคะก็ไม่นะคะ
ไม่ก็คือแบบว่าคือบางบางวันก็ฝันถึงก็เอ่อประสบผลสำเร็จในเรื่องการใช้ชีวิตกับครูเต้ยแต่ว่าวันไหนไม่ฝันก็ไม่ได้เจอกันกับครูเต้ยอืม
ค่ะ อ๋อ ก็ไม่ก็ไม่ประสบผล แสดงว่ามีมือฝันเป็นบัวฝันบ่คะแม่
เมนแล้วก็เวลาไปเม้นอะไรอย่างเงี้ยโกกิก็ชอบไปเม้นก่อนแล้วครูเต้ยก็มาตอบอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราก็น้อยใจอยู่นะ
หลังๆมา หลังอ๋อหลังๆมาหนูไม่เมนแล้วแม่เพราะหนูรู้สึกว่าแบบ มันดูเหมือนเราแบบคุกข้ามพอเกินไปอย่างสินะมันดูแบบน่ากลัวหนูเลยไม่ค่อยเมนแล้วแต่ว่าแม่ปออะนะแม่ปอแบบเมนร้ายครับพี่น้องเมนทั้งอันอย่าว่าเด้อแม่หนูเห็นเด้อของไอ้มากหนูก็เห็นเด้ออันแม่ไปเมนอะไรสวยคนน่ะนะแม่ปอแบบบ่ได้เมนเดียวได้พี่น้องเมนสองสามเมนนี่ละ
บอก
มีอีโมจินู่นนี่นั่นมีหัวจงหัวใจ
ก็ก็ไม่ได้เม้นบ่อยแต่โพสต์ก็เม้นทุกโพสต์นั่นแหละ
แมนแม่ปอก็คือแบบเห็นตลอดนะคะคอมเมนต์ตลอด
เท่ากับมาร์กเนาะสัว
ชื่นชมเนาะในในตัวแบบว่าผลงานพี่เขานะคะ
อืม
แบบว่า
ไม่หน้าตาครูเต้ยหล่อ
ว่าสิบอกกับแบบว่าเห็นมันดูดีขึ้นเลยได้ไหม
ตรงตรงครูเต้ยหล่อตรงสเปคเพราะแม่ปอชอบแบบตีตีไง
ตรงๆใช่ไหมคะ หนูก็ชอบแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
ตีตีขาวๆแล้วก็แต่ว่าพอได้จริงก็เป็นเจโคพี่น้อง
ตรงสเปค
เป็นเจโคอยู่บ้าน
ก็คือเก่าแหละแม่ก็อยู่ในคอนเซปต์เก่านั่นล่ะก็อยู่ในคอนเซปต์เดียวกันนะคะ
อืม แล้วก็แบบเดือนนี้นะแบบว่า ยอด YouTube เราตกมากเลยนะโกกี
ใช่เพราะเพราะว่าเพราะว่าเหมือนด้วยความที่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นอ่านไลฟ์สดทุกวันเสาร์นะแม่เนาะแบบทุกอย่างก็ดูแบบกระทันหันเหลือเกินแล้วก็แบบทั้งหนูเดินทางไปอุดรนั่นสินะแบบเอ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวโผล่มาจะไลฟ์สดอีกแล้วสินะเพราะว่าเพิ่งกลับไปอุดรสองวันที่ผ่านมา
อืม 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 แล้วแล้วหรือว่าเป็นเพราะว่าจะมีแบบว่ากระแสแบบว่าเขาสนใจแบบคู่คู่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นที่แบบว่า แต่ก็แบบเขาอยากให้จิ้นกันนะ แต่ว่าเขาก็ไม่จิ้นหรอกเพราะเขาเป็นพี่น้องกันสินะพี่น้องทำงานร่วมกันสินะ
อ๋อ ค่ะคือใครคะ พูดได้ไหมคะพูดได้ไหมคะแม่
ใครหรอ
พูดได้ไหมนี่
ใครหรอ
พูดได้ไหมคะ น้องน้ำตาลกับพี่พี่กับพี่วินเนอร์นะคะก็
น้องน้ำตากับ กับพี่วินเนอ
พูดถึงว่ากะเราก็ได้เห็นผลงานเนาะของพี่อาวินเนอร์กับน้องน้ำตาล
ร์ อืม
ผ่านและสุดไปไม่ไม่กี่รอบที่ผ่านมานี้ก็ได้เห็นผลงาน
อืม รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงแบบว่า อยากให้ร้องเพลงคู่กันนู่นนี่นั่นคู่กันรู้ไหม
ค่ะทำไมคะ
ผิวดำเหมือนกัน
โอ๊ย
ว่าไหม
ไม่หรอกค่ะแม่ด้วยความที่อ่าเหมือนลักษณะสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์แบบเหมือนเหมือนกัน
โกกิไม่ต้องอ้อมค้อมคือเขาดำเหมือนกัน
โอ้ย
อืม
พอแม่ดูพายุให้อาจจะบอกว่าเหมือนเหมือนพี่วินเนอร์เนี่ยชอบชอบร้องเพลงสไตล์นี้แล้วน้ำตาลก็ชอบร้องเหมือนกันนะสิแม่จ้า
อืม อืม
แบบว่าหนูรู้สึกว่าเออแบบ
แล้วก็เป็นบ้าเหมือนกัน
สิ่ง อืมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อผู้ใดเว้าหนูบ่ได้เว้าเด้อพี่น้องเด้อ
เหมือน เอาจริง ๆค่ะ อาจจะว่าด่าฉัน
หนูบ่ได้เว้าเด้อ
เคมีตรงกันมั้ง แล้วก็แบบว่าเป็นคนผิวคล้ำเหมือนกันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ผิวขาวไม่ตั้งหลัก
เดี๋ยวเราจะเปิดเราจะให้ดูเอาคล้ำไหมเอา อันนี้ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะ
อันนี้คือสด
อันนี้วินเนอร์พี่วินเนอร์สวัสดี
เอาอะไรมาค้ำ
สวัสดีเอาอะไรมาค้ำ
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอ่าตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจด้วย
ไม่คือแบบว่า คือแบบเขาเชียร์กันจังเลยอยากให้จิ้นกับน้องน้ำตาอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เอ็นดูนะครับ
เอา จะมาขอบคุณอะไร
ขอบคุณ เขาเขาถามว่า
ความรู้สึก
เอาเชียร์เหรอ
เขาถามว่าอะไรยังไง
เออเขาเชียร์เออ
เขาเขาเชียร์ก็ดีใจไงครับ
อ๋อเขาเชียร์
หมายถึงเขาเชียร์คู่เหรอ
เออ
เขาเชียร์
เขาเชียร์ให้จิ้นเขาเชียร์ให้จิ้นกันอะไรอย่าง
น้ำตาลเอาเก้าอี้มานั่งนี่ เอาเอาน้ำตาล
อ๋อ
เงี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะสินะ
มานั่งนั่งตรงนี้เออ อ่ะพี่โกกิเป็นพิธีกร
โอเค โอเคอ่ะ
ค่ะ
เออ อ่ะน้องน้ำตาลมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก็ดูสิก็ดำไหมล่ะเขา
อุ้ยแรงนะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะผิวคล้ำไม่ใช่ดำนะอ่ะ
ค่ะ
แม่คะ
ก็
อ่าถามความรู้สึกหน่อยนะคะว่า
นุ่มใหญ่ค่ะ
เออ
ว่าพี่วินเนอร์กับน้องน้ำตาลเนี่ยหลังจากที่ได้ร่วมร้องเพลง featuring กันมาหลายรอบแล้วแม่เนาะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็ผลตอบรับกับ
อืม
FC เป็นยังไงบ้างคะ
พี่ก็ตอบเลย
ก็รู้สึกว่าก็ก็น่าจะเหมือนที่ FC เขารู้สึกหรือเปล่าว่าแบบเหมือนมันลงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ลง ร้องลงตัวเคมีเข้า
แม่เหมือนที่
ใช่
กันอย่างนี้เหรอ
แม่เหมือนที่ FC รู้สึกมันไหมมันหมายถึงยังไงคะ
เคมี
เออ
แต่ว่าร้องอาจจะลงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่
อืม
แนวเพลง
อืม
ร่องเสียงน่าจะคล้ายๆกันนะครับ
อื
เออ
ใช่ครับ
ม
แต่ฉันเห็นตอนนี้คือแบบหนึ่งละผิวคล้ำสองแล้วก็เป็นบ้าก็โก้เหมือนกัน
อืม
แม่แม่มาฝึกอย่างแบบนี้นะ
แล้วน้ำตาลล่ะรู้สึกยังไงที่แบบว่าเขาพยายามเชียร์ให้จิ้นเชียร์ให้จิ้นแล้วก็แบบว่าได้ลองคู่กับพี่เนอร์อะไรประมาณนี้
อืม
อ๋อ
ตอนที่ร้องครั้งแรกอะนึกว่าได้ร้องคู่กับไอ้เตยแต่ว่าพี่แพ้มาเปลี่ยน
อืม
อ๋อ
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้จักกันนะ
ก็คือ
ยังไม่รู้จัก
อายุซื่อๆกะตอนร้องกับอายุซื่อๆกะกลายเป็นรู้จักกันเสยหมูแม่นรู้จักกันเลยทั้งเวที
อืม เอาจริงๆเพิ่งได้คุยกันเอ้ยยังไม่นานเนาะ
ค่ะ
ร้องเพลงด้วยกันเฉยๆแต่ว่าเพิ่งได้แบบมีเวลานั่งคุยกันตอนซ้อมตอนอะไรก็ยังไม่นานใช่ไหม
ยังไม่นานครับ
ค่ะ
อืม
สองครั้งมั้งที่นั่งคุยสามครั้งสอง
อืม ก็ นั่นแหละครับก็อย่าให้จิ้นแต่ว่าก็คงไม่จิ้นหรอกค่ะก็เป็นพี่น้องร่วมงานกันปกติเฮฮาสนุกสนานนะคะ
ไม่ไม่ให้กิน ใช่
แม่ตอนนี้หนูกำลังชอบคนนี้นะหนูเอาให้ดู
คนไหนเธอมานั่งนี่สิเธอมานั่งนี่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ไปก่อนเลย
ไปสัมภาษณ์น้อง
ก็ก็อยากให้แบบว่ามองเอ็นดูเป็นแบบพี่น้องกันดีกว่านะครับก็ยังไม่ได้อยากให้จิ้นเนาะ
อืม ใช่เพราะว่าอีกอย่างน้องก็ยังเด็ก
อืม
ใช่น้องก็เด็กมาก
นะคะ
ห่างกันตั้งแปดปี
ห่างกันแปดปีน้องวินเนอร์เพิ่งสิบสี่ขวบเอง
น้องวินเนอร์เหรอคะน้องวินเนอร์ยังเด็ก เออสิบสี่ขวบโอ
โอ้โหสมองเหรอ้คะ
ย
อุ้ย
แรงมากเอามาแกงหรือเปล่าเนี่ย
เออเอามาเก่งนะคะเนี่ยก็เป็นคืออาจได้ร้องหรืออาจจะมีแบบว่าได้ร้องกับคนนู้นคนนี้สลับกันไปมาอย่างนี้ก็คือแบบว่าต้องแบบร้องทุกคนนะครับวินเนอร์
ค่ะ ปรับปรับเคมีนะแม่เนาะ
ปรับเคมีไม่ต้องปรับชีวัฟิฟิสิกส์นะปรับเคมี
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะน้องโกกิเข้าไปยืนอ่ะเห็นไหมดำไหมล่ะก็โกกิขาว
ค่ะกะ
ซ้ำกันได้หลายที่บอก
มันเป็นเสน่ห์ประจำตัวบุคคลนะพี่น้องบางอัน
ใช่ไหม
จะว่าจะว่าพี่วินเนอร์กับน้องน้ำตาลเนี่ยผิวคล้ำก็ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเพราะว่า
ผิวสีน้ำผึ้ง
เพราะเพราะว่าสองคนเนี้ยเวลาเขาขึ้นเวทีแล้วเขามีมีความแบบ
ช่างไฟปรับแสงง่ายอย่างนี้เหรอ
มีความ มี มี <laughs> พอแมนเนี่ยเขามีความแบบว่าแบบผิวผิวมันคมมันเข้มแล้วแบบมันชัดนะพี่น้องแบบว่ามันดูมีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะกะถือว่าน่ารักดีนะคะพี่
เออ อืม เออ
โอ้
อืม
วินเนอร์กับน้องน้ำตาลก็ฝากเชียร์ไป
ย
สิมาฟัง
เรื่อยๆนะคะฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจนะคะ
เออ ให้น้องเอ็นดูน้องทั้งสองคนด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมเอ็นดูน้องโกกีคนนี้ด้วยนะคะตัวน้อยๆคนหนึ่งเหมือนกัน
เออ
ก็จิ้นกับแม่
ค่ะ
ไม่
ปอสิ
ว้า
ได้นะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่คืออีกอย่างหนึ่งซึ่งแบบวินเนอร์วินเนอร์อาจจะแบบว่าอยู่กับโกกิอยู่กับน้ำตาลได้แบบว่าแบบว่าเข้ากันได้ดีเพราะว่าวินเนอร์น่ะอยู่กับแม่ปอเยอะแม่ปอเป็นกระเทยใช่ไหมล่ะนางเออเนอร์ก็จะ
อื ม
วินเนอร์ก็เป็น
ประมาณแบบ เฮ้ย
ไม่ใช่
แม่ปอเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
ผู้หญิงเออเนอร์ก็จะแบบว่าเหมือนแบบ
ซึมซับ
บุคลิกบางอย่างที่แบบว่าเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยเล่นง่ายอยู่ง่ายอะไรประมาณอย่างนี้ใช่นะคะตอนนี้ก็เป็นแบบกระแสมาแรงมากแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็บอกแล้วว่าไม่ให้จิ้นนะคะก็เป็นพี่น้องกันทำงานด้วยกันอะไรประมาณนี้อ่ะน้ำตาลอาจจะได้ร้องกับพี่เต้ยน้องแคมก็ได้หรือว่าวินเนอร์อาจจะร้องกับอ่าคนอื่นอีกก็ได้กับโกกิก็ได้อย่างนี้ก็ต้องรอติดตามสลับกันไปมาเนาะ
ใช่
แต่
คือพี่แพรวก็พยายามดูเคมีของแต่ละคู่อะค่ะอย่างเช่น
อืม
พี่เตยเนี่ยเพิ่นจะเป็นหมอลำเนาะเพิ่นเสียงเพิ่นสิเป็นหมอลำไปเลยสินะแบบแบบน้องน้ำตาลจังซี่ก็สิแบบหมอลำบ่ค่อยได้บ่ค่อยบ่ค่อยชัดเบิ่ง
อืม อืม
เลยก็เสียง
สินะก็ปาไปแต่ว่าพอพอน้ำตาลมาร้องคู่กับพี่วินเนอร์ปุ๊บเฮ้ยมันเหมือนแบบน้ำเสียงโทนแบบลักษณะการร้องมันไปด้วยกันได้ดีจริงๆนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกลักษณะหน้าตาอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมคล้ายๆเพราะแบบผิวคล้ำผิวแทน
เลย
หน้าคมๆเหมือนกันเอาจริงๆอันนี้เรื่อง
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
จริงใช่นะคะ
ผิวคมแบบพี่น้องมันงามมันจังไง
แล้วก็ผมฟูๆเหมือนกันนะฮะ
ผิวคมน่ะมันมันอันนั้นเด้อมันอัน
พูดอีหลี
รายการรายการลากมาแกงนะคะรายการลากมาแกงเออนะคะนี่แหละพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ในส่วนตัวของแม่ปอซึ่งเห็นแบบ
สีมันบ่ตก
FC ก็เชียร์แล้วก็สนับสนุนน้องอย่างเงี้ยก็ดีใจที่สนับสนุนนะคะ เหมือนน้ำตาลเงี้ยก็ไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนนะลูกเนาะก็มาฝึกฝนอะไรเงี้ยเห็นพัฒนาการก็ดีขึ้น แล้วก็เนอร์ก็ ก็เคยเป็นนักร้องก็ร้องดี แล้วก็มามาร้องเพลงก็มีพัฒนาการดีขึ้น แล้วก็ช่วยสอนน้องร้องเพลงไปด้วยอะไรประมาณอย่างนี้
น้องสอน
น้องน้องสอนเหรอ
น้องมีประสบการณ์เยอะกว่า
เอาเหรอ
เรา
โอ้ยฟังเพลงบ่อยเยอะกว่าเฉยๆฟังเพลงบ่อยกว่า
นะคะอ่าโอเคสุดท้ายอยากฝากอะไรกับ FC อาเนอร์ก่อน
ฝากอะไรครับ
เอา
ก็อ๋อ
นี่ละพี่น้องนั่นสิล่ะคือเป็นนั่นสิล่ะ
ก็ ก็ฝากนะครับ FC นะครับติดตามอ่าพวกเรานะครับด้วยนะครับ
อื
อืมอ่าน้ำตาลลูก
มติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ก็อย่าลืม สวัสดีค่ะ
เอา
เอา
เขินปะคะหนู
เออ
โมเมน
เขินปะคะ
ไม่ต้องสิว่าอย่างก็
เออ
อย่าลืมติดตามพวกเราไปนานๆนะคะขอบคุณ
อ่ายังไงก็น้องๆสองคนก็จะสร้างสรรค์ผลงานนะคะ สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็อ่าร้องเพลงมอบความสุขให้กับ FC นะคะโกกีมาปิดคลิปด้วยกันสิเร็วๆนี่มาอยู่ใกล้พี่เนอร์เนี่ยเร็วๆนี
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะจะอยู่ตรงกลางก็ได้ค่ะ
่
เอากับ
นะคะ วันนี้พวกเราก็รอซ้อมค่ะ ตอนนี้ก็รอซ้อมก็เลยมาอัดคลิปกันนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอ่าช่องแม่ปอด้วย ช่องบินเนอร์ด้วย ช่องน้ำตาลช่องโกกิด้วยนะคะ
ค่ะฝากติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ
ได้ยินข่าวว่า sub จะถึงแสนแล้วนะอืม
โอ้ยอีกนิดเดียวค่ะ เป็นกำลังใจให้แน่เนาะพี่น้องเนาะ
โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมาเม้าท์มอยกันให้ฟังแล้วก็ถามความรู้สึกของน้องด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยติดตามพวกเรานะคะ ทีมแสงทองฟินแลนด์ด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอเค